อำเภอแม่ทะตั้งอยู่ทางทิศใต้ของจังหวัดลำปาง มีทั้งหมด 10 ตำบล 95 หมู่บ้าน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก อำเภอแม่ทะมีพื้นที่ทำการเกษตร 177,665 ไร่ พืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันสำปะหลัง ไม้ผลได้แก่ลำไย อำเภอแม่ทะมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจำนวน 208 กลุ่ม มีศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหลักจำนวน 1 ศูนย์ และศูนย์เครือข่ายจำนวน 18 ศูนย์ ปัญหาภาพรวมด้านการเกษตร ขาดแหล่งน้ำด้านการเกษตร ขาดเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกิน ราคาผลผลิตตกต่ำ ต้นทุนการผลิตสูง ปัญหาด้านการใช้สารเคมีทางการเกษตรมากเกินความจำเป็นส่งผลถึงสุขภาพของคนในชุมชน ในปี พ.ศ. 2566 มีการแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอแม่ทะ เป็นผู้ขับเคลื่อนสร้างความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐ เอกชนและประชาชนในอำเภอแม่ทะในการดูแลสุขภาพทางกาย จิตใจและสังคม เพื่อให้เกิดคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น และให้พื้นที่อำเภอแม่ทะเป็นแหล่งผลิตอาหารพืชปลอดภัยที่ได้รับรองมาตรฐาน แต่ยังคงพบปัญหาคนในพื้นที่อำเภอแม่ทะไม่ได้รับการบริโภคสินค้าที่ผลิตขึ้นเอง เนื่องจากไม่มีตลาดพืชปลอดภัยบริการจำหน่ายในพื้นที่ ดังนั้นสำนักงานเกษตรอำเภอแม่ทะได้ร่วมกับสาธารณสุขอำเภอ และบูรณาการทุกภาคส่วนร่วมกันจัดตั้งตลาดพืชอาหารปลอดภัยที่มีมาตรฐานรับรองภายใต้ชื่อว่ากาดอนามัย โดยใช้บริเวณสถานที่ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาครัว หรือ รพ.สต. บ้านอ้วน โดยเปิดบริการทุกวันพุธเวลา 7 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา เปิดจำหน่ายครั้งแรกวันที่ 21 มิถุนายน พ.ศ. 2566 จุดประสงค์ 1 เพื่อเป็นการส่งเสริมการผลิตและบริโภคอาหารปลอดภัยจากสารพิษที่ผ่านการรับรองมาตรฐานการผลิต GAP PGS และมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ 2 เพื่อเสริมสร้างสุขภาพให้กับชุมชนในพื้นที่อำเภอแม่ทะ 3 เพื่อสร้างงานสร้างรายได้ และนำไปสู่การพึ่งพาตนเองตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ผลการดำเนินงาน 1 ชุมชนได้มีแหล่งจำหน่ายและได้บริโภคอาหารแปรรูป อาหารปลอดภัยจากสารพิษที่ผ่านการรับรองมาตรฐานการผลิต GAP PGS และมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ 2 กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มส่งเสริมอาชีพ ได้มีรายได้จากการจำหน่ายผลผลิตในช่วงระยะเวลา 9 เดือนเป็นรายได้รวมทั้งสิ้นเป็นเงิน 235,137 บาท 3 กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มส่งเสริมอาชีพได้มีการเรียนรู้ และนำไปสู่การพึ่งพาตนเองตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง 4 ได้มีการบูรณาการกับหน่วยงานทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐและเอกชนตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ในการร่วมขับเคลื่อนงานในครั้งนี้ ก่อให้เกิดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจและสังคมในชุมชน ซึ่งจะนำไปสู่ความมั่นคง เข้มแข็งและยั่งยืน